สวัสดีครับพี่น้องสุภุสุขคนครับมื้อนี้ก็นาซักสิพามาเก็บบักหอยครับ นี่ครับใหญ่เสี่ยงครับใจร้ายบ้าน บักหอยพ่อเราบ่สำเร็จ
หอยหอย ยังเขา
โอ้ยมาเก็บน้ำกันมาครับพี่น้อง คุณครับ เห็นไส้บ่ครับเอาไว้ใส่ไส้ใส่กุ้งครับนะ มื้อนี้ก็ น้องนิ่งครับมื้อนี้ก็ ควรจะได้ลอกน้อง คนก็สูบน้ำแล้วก็ลอกน้องไหมครับ ชาวบ้านก็พากันมาเก็บบักหอยครับเพิ่นบ่หวงเราครับบักหอยแต่ป้าเพิ่นสิเอาไว้ขายครับ ใส่เครื่องแบบรุ่นใหญ่สุดเลยครับเนี่ย หกหูเลยเด้อครับเครื่องมันดังครับ นี่ครับพามาลุยลงเลยครับเก็บบักหอยครับ ครับนี่ครับใหญ่หญิงครับ คนดูคุมเครื่องครับเนี่ย
มาเก็บบักหอยเก็บบักหอยพี่น้องเก็บบักหอย
มาแล้วครับลุยครับ หอยตัวน้อยใหญ่ครับนี่ หอยจูบหอยจูบ นี่ครับ โอ้ยนี่ หอยเชอรี่ครับนี่ครับ หน่วยใหญ่กำลังขึ้นครับนี่ นี่หน่วยพี่น้องนี่ หายครับ นี่ครับ เก็บบักหอยครับเก็บบักหอยนี่ก็เก็บไป นี่ครับ เติมนึงแล้ว นี่นะพี่หน่วยใหญ่ครับ มันกำลังขึ้นก็มีครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่นึงครับนี่ ครับ โอ้หลายพี่น้องมีตัวใหญ่ เอาพูดกับแม่ครับเก็บบักหอยครับ แม่เมื่อครับข้างๆคนหลาย บางคนก็ได้เป็นกระสอบแล้ว นะครับ อีกนิดนึงครับบอกไง โอ้โห เด้อพี่น้อง เสียงเครื่องดังครับ เอาครับ นี่ครับ แมคโครผมว่ามีทางน้ำครับ มีทางน้ำไหลออกไปสู่นาปังครับ ครับ มาหาเก็บแถวนี้นะครับ นี่เพียงหน่วยเด้อครับพี่น้อง กล้องหมุนไปหมุนมาครับ หอยหลายครับ แต่สิหาเลือกหน่วยใหญ่มัน คันไผมีเอาไปปล่อยลงสระก็ดีครับ หน่วยน้อยครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย เหยียบหอยครับ โอ้ย เจ็บเลย ครับพี่น้อง โอ้ หน่วยบักหอยครับ ส่ำโป้มือครับ ใหญ่กว่าโป้มือ โป้ตีนพุ้นแหละครับนี่ หอยหนองครับ ตอนนั้นเขามางมนะ ไม่หลายก็ได้มีแต่หน่วยใหญ่ครับ พี่น้องเอ้ย มา มา เก็บบักหอยนำกันเด้อ นี่ครับ หอยเชอรี่ก็มีแต่หน่วยส่ำไปแข่งนี่ หากบ่อยากครับพี่น้องนี่ นี่หน่วยใหญ่ๆ ครับนี่ นี่ โอ้ย รถแมคโครครับ กำลังสิมาเอาต้นไม้ต้นนี้ลงครับ เพิ่นสิเฮ็ดทางเหยียบลงมา ลอกหม่องนี้เป็นทางน้ำครับ เดี๋ยวอีกต่อไปสิพามาเบิ่งเขาจับปลาครับ คลิปหน้า คลิปเก็บบักหอย หน่วยใหญ่ๆ อ้วนๆ ทั้งนั้นเลยครับนี่ หลายครับ ตรงนี้เป็นร้อยๆ โตครับนี่ แต่สิเลือกเอาครับ เลือกเอาตัวหน่วยใหญ่ๆ อวบๆ อ้วนๆ กินแล้วเต็มปากเต็มคำ นี่ครับ มันหลายครับ เลือกได้ครับ ยิ่งสา หน้าสาก็อยู่ไกลๆ นี่ เก็บเอาหน่วยหน่อยๆ เนี่ย เอาไปปล่อยคือสิดีครับ ขี้คร้านครับพี่น้องเอ้ย ขี้คร้านเก็บแหละ เรื่องของเรื่องนี่ หาตัวหน่วยใหญ่ไว้แกง ใส่บักเผือกเนาะ ใส่เผือกใส่มัน เฮ้ย บ่อยากจะบอก นี่ครับ เด้อครับ เก็บหอย กินหอยนำกันครับ ของแซ่บครับ หอยนี่ ไผก็มักครับ ยิ่งหอยจูบ หอยจุ๊บนี่ เอ้ย สุดเท่านั้นแหละนี่ บักหอยนี่ กินหอยแรงดี กินหมีแรงถอยครับ หอยจูบ หอยจูบ หน่วยใหญ่ๆ หอยใหญ่ๆ โตๆ นี่ เบิ่งเนี่ย กำลังขึ้นครับ บางแน่ก็ลงใต้ใบไม้แล้ว หนาวมันบกด้นก็มุดใต้ใบไม้ เลือกได้ครับ มีตัวใหญ่ๆ ครับ ใต้ฮ่มหว้านี่ เวียนหัวเนี่ย หมุนไปหมุนมากล้องก็ได้ เขาเก็บไปก่อนแล้วครับ นานี่ หน่วยใหญ่กว่านี้ สามารถเก็บทีหลังเขาแล้วครับ ก็ยังมีให้เก็บอยู่ดอกครับ นี่เลือกเอาโลด พอเดี๋ยวก็สอบมาใส่หน่วยหน่อยไปลงสา นี่ครับ นี่ ครับ เบิ่งครับ นี่ หอยเชอรี่ครับ มื้อสิอยากเลยหอยเชอรี่นั่นสิเอาครับ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นร้อยๆ หน่วยอยู่นี่ นี่ เลือกเอา นี่ โอ้ยครับ เห็นบ่ครับ ดอกหอยนี่ บักหอยเห็นบ่นี่ ขนาดขัวนี่ โอ้ย ได้รุ่นนี้ก็สุดยอดแล้วนี่ ที่บ่เอานี่ครับ หลายอีหลีที่คันแม่นเจอไปขัวนี่แต่รุ่นนี้นะครับ แต่ว่าหอยก็ตัวนี้ก็กินแซ่บคือกัน เพราะว่ามันอยู่ในนี่มันอวบมันอ้วน นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆ อวบๆ เออ เก็บไปปล่อยนี่ รุ่นนี้กำลังงามเลยนี่ ไหน เออ เอ้ย เดี๋ยวเต็มกำมือพี่น้อง ถึงคุแล้ว นี่ครับ เออ นี่ ครับ เก็บหอยก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เก็บหอยจูบ ก็ได้พอกินพอยาแล้วครับ บ่ได้เอาไปขายดอกครับ เอาไปกินเองครับนี่ ส่ำสิกินนี่พี่น้อง กินบ่เบิดดอกส่ำนี่ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปจับปลาแหละพี่น้อง ในหนองนี่ มาเบิ่งเขาจับปลาตัวใหญ่ๆ นำกันครับพี่น้อง เสียตัวละมีตัวละ 2-3 โลบ่ ปลาค่อ เพราะว่าสานี่บ่ได้สูบมาหลายปีแล้วพี่น้อง บ่แม่นสาดอก เป็นหนอง นี่ครับ สานี่บ่ได้สูบมา 3-4 ปีแล้วที่ผมจำได้ครับ มาเบิ่งคลิปต่อไปครับ จับปลากันครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเอาแมคโครลงมาเป่งน้ำครับ โอ้ ชาวบ้านครับ พากันออกมาเบิ่งครับ เพราะว่าอยู่จากประมาณ 100 กว่าเมตรครับ จากหมู่บ้านมานี่ครับ ติดกับสวนนาสักแหละครับนี่ สวนนาสักกับต้นพร้าวหลายๆ แหละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ